อุ้ยนี่เป็นตัวหลายเบียว
โอ้ อ่าครับ อี พี หนึ่งครับ เจอกับชาวเลสครับ
เออ เบาเช้าอ่ะ
เป่าเชาครับเป่าเชา
เนี่ยผัดซิบให้บ่
โอ้กิน
อายุบ่หลายดอกเขาแล้วเกิดโดนนั่นซื้อ
เนี่ย ก็ไหนเนาะ กินกับมะละ
เออมาลาขีนกมาลาขีนกกับเบาเท่าไหม
โอ้ แซ่บอีหลี
เอาเนี่ย เอาเนี่ยบ่
โอ้อ่อน
เอาจำจำจำก่อน
นั่นซะ มาเด้อพี่น้อง ซอยจุ อืม
มาละมาละตบทุด กรอบ ฟังเสียงยำมันนะ
อืม
มันน่ะผมมักได้เสียงยำเลยอีเลี้ย
กินในปาก มือบาดไปเลย
มันเป็นเสียงพี่เลี้ยเสียงยำมัน
มือบาดไปเลย
ดังกรอบกรอบเลยล่ะ
นั่งกันเอาเท่ได้ป่ะเนี่ย
โอ้ยาถอ
อืม
ค่อยๆคุยไงกันได้ อย่าเอาอย่าเผาแค่นะ
อืม
เนี่ยเขาฮ้อนๆหากันหนึ่ง
เอาเขาอ่อนๆนะเอาน้ำลงไป
ยกลงเมือง หัวกันหนึ่งหัวหมูออกคำใหญ่แท้ลูกพี่
โอ้ บ่าวเต่าไอ้ผมยัดเข้าปากก็เลยเนาะ โอ้
อ๋อออกแตงอ่ะ
ถึงบ่าวเฒ่าถึงกันขัวปลาไปมุนอีเล่ละหมื่น
ทักแล้วเจอเบาเลียดมือเนี่ยครับ
มันเอแล้ว
เจอเบาเลียดอี
โอ้
พี หนึ่งครับ อี พี หนึ่ง
อืม
มันนี่เปิดช่อง YouTube กันไหนเลย
อืม
วันนี้เปิดช่อง YouTube ไหมเจ้า คุณเลิศ
อืม
โอ้คำใหญ่แท้หัวหน้า บ่ได้กินข้าววะอยู่บ้านนะ
มันกินข้าวเด้อ โอ้โหมันเนื้อหวานเนี่ย
<laughs> ย่านวะ ย่านก็บ่บอกเนาะ โอ้ยเห็นว่าจมยากันว่ากินฮอดเด้วะ
เจอกับเบาเลียดครับ เจอกับเบาเลียดมือเนี่ย โทรหาเฝ้าขี่รถมาปั๊บเลยมือเนี่ย
อ่า
บ่ผิดหวัง
ห่างกันยี่สิบโลเนาะขี่รถมาห้านาทีเนาะ
ว่ามันหอมาหาครับมือนี่
รถบ่ติด
ว่า ใส่กี่ได้บ้างครับ
อืมเดือนเจ็ดสามนี่แหละ
ว่า
ครับ เจอกับเบาเลียดครับมือนะครับเบาเลียดเบาเลียดหอมาหา
อืม